เพราะนี่คือแก่น นี่คือ ปัญญาสูงสุดในพระศาสนาเป็นปัญญาเหนือปัญญาคือการดูความดูจิตตัวเองเนี่ยหมายถึงว่าดูเห็นว่าตัวเองกำลังคิดนึก ถ้าเราเห็นว่าเรากำลังคิดนึกได้นะ ขอเพียงขณะจิตเดียวแค่นั้นแหละถ้าเราเห็นว่าตัวเองกำลังคิดได้ เช่นตอนนี้รู้สึกตัวไหมว่ากำลังได้ยินเสียงหลวงพี่ รู้สึกตัวไหมว่ากำลังคิดตามหลวงพี่อยู่เนี่ย เห็นไหมว่าตัวเองกำลังคิดอยู่ตอนนี้ เนี่ยถ้าเรารู้ว่าเรากำลังคิดได้แบบธรรมชาติเห็นธรรมชาตินะ ต้องการแค่ขณะจิตเดียวแค่นั้นแหละ ถ้าเราเห็นได้บอกให้เราจะน้ำตาร่วงเราจะเกิดอัศจรรย์ขึ้นมาเราจะเบา หลุดโลกไปเลยบอกให้ มันจะรู้เองว่าการไม่เกิดเป็นยังไง การรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นยังไง เราจะรู้ขึ้นมาได้เลยแหละบอกให้ เราจะรู้เลยว่าโลกใบนี้ทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความคิดหมดเลยเนี่ยเราจะเกิดความรู้ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเลย เนี่ย ถ้าได้อย่างนี้นะโอ้ หลวงพี่บอกก็เลยมันเป็นอริยบุคคลเรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากนี้ต่อไปต้องเอาให้จบ ประเด็นคือต้องไม่เกิด มันจะต้อง ก็อาศัยความรู้ต่อไปนี่แหละเห็นความคิดนึกฟังเทปหลวงพี่ต่อไป เนี่ยมันจะเกิดความรู้สั่งสมไปเรื่อยๆหรอก จนปัญญาญาณมันมันมันเต็มกำลังใจมันเต็ม